ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าตั้งแต่ 1 ถึง 60 วินาทีนะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิก 2 ครั้งตรงฟันเฟืองนะครับ เราสามารถตั้งให้เขาได้ 1 ถึง 60 วินาทีตามใจเราเลยนะครับ กดลบ ตัวเลขก็จะวิ่งลงเรื่อยๆ จนต่ำสุดที่ 1 วินาทีนะถ้าจะให้ต้องการให้เขาจำให้เรากด start ทีนี้เขาก็จะจำไว้แล้วว่าเป็น 1 วินาที แต่ถ้าเราต้องการที่ 60 วินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มใหม่ เอาแค่ 20 แล้วกันนะครับ มันนาน เอาแค่ 20 วินาทีนะครับ แล้วก็เราจะให้เขาจำเราก็กด นี้เครื่องก็จะจำไว้ที่ 20 วินาทีครับผม